สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน คุณ ลงตัว mod ของ แก๊งสตาร์เวกัสสีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ผมโหลดมาแล้วนะ นี่ผมมาละ แล้วกัน เอาโทษครับโทษครับ โทษนะครับโทษนะครับ พลาด อ้าว ได้ความอ้าว มันก็ไม่ได้อ่ะ สวัสดีครับมาใหม่นะครับ test ใหม่ test ใหม่ test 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 ใครไม่ได้ผมธรรมดานะครับ นี่คือแก๊งสตาร์หลุด ผมจะมาสอนแล้วกัน เข้าไปที่ โหลดตัวนี้เสร็จกันนะครับ2 จิก เข้าไอ้นี่นะ เข้าไอ้นี่ไปที่ Android ODD จะขึ้นอย่างนี้ว่า Com Game ROS Android ให้กดตรงนี้นะครับ EX หรืออะไรก็ได้ไฟ ให้เปลี่ยนจาก M ตรงนี้เป็น1นะเป็น1นะ พอเปลี่ยนตรงนี้เป็น1ต้องเล่นเกมตาหนึ่งนะครับภารกิจตาหนึ่งแล้วตัวนี้มันจะมีขึ้นให้กดตรง1พอ1เสร็จ ให้คุณเอาแก๊งสตาร์ตัวเนี้ย ถอนการติดตั้ง พอถอนเสร็จปุ๊บนะ ให้คุณไปโหลดตัว mod นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำ mod ตัวนี้ให้ EX ซึ่ง mod ตัวนี้นะฮะ แต่นะครับ mod ตัวนี้ มา เข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับนี่ฮะ mod ของผมนี่นะ mod เป็นอย่างนี้นะฮะ 32.63 ก็กดติดตั้งเสร็จนะฮะ จะต้องเข้าเกม โอเคครับรอนานหน่อยนะครับ นี่คือผมทำเสร็จแล้ว แต่รอบแรกมันจะหลุด ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ถ้าหลุดบ่อยนะครับผมไม่แนะนำนะคะ เอาตัวเนี้ยลบออกอีกครั้งหนึ่งและโหลดใหม่ นะครับ ใช้ตัวของกับผมอย่างเดียวนะครับ ตัวอื่นใช้ไม่ได้ นะครับ หลุดอยู่เห็นไหม มันหลุดอ่ะ มันหลุด นี่ทำไม ผมเข้าไม่ได้แล้วเป็นไรนะ ผมจะเข้าตัวล็อบเชอร์ อาจจะเป็นที่ไฟนะครับ ผมจะเข้าตัวนี้แล้วกัน ใครที่ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กับ Facebook ให้ครับ ทักมาหาผมได้เลยครับ ผมจะตอบทุกปัญหานะครับ มีปัญหาอะไรทักมา ให้ดูนะ ตังนะ ดูตังนะครับ นี่คือได้นะ มันจะโหลดสักพัก พอโหลดตอนแรกมันจะขึ้นว่า ตัวให้คุณเลือกเน็ตหรือ Wi-Fi คุณก็กดเลือกอินเทอร์เน็ต พอกดอินเทอร์เน็ตปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นอายุ คุณก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ ขอโทษครับเบาเสียงกันครับ นี่ตามเห็นไหม นี่คือโปรได้นะครับ แต่นี่ นี่ ร้านค้าก่อน ร้านค้าก่อน ผมแนะนำนะครับ ใครอยู่แก๊งผม สอนวิธีส่งของนะครับ ผมจะส่งของให้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่นี่นะ เอาให้แบน 5 กล่อง ผู้กระหายสงคราม 5 กล่อง อุปกรณ์สายลับ 5 กล่อง ซอมบี้มาเยือนนะฮะ 1 กล่องพอ ไอเนี้ย 10 กล่อง ไอเนี้ยตัวเนี้ย 23 กล่องไปเลย ไอเนี้ย 2 กล่องพอ ไอเนี้ย 5 กล่อง 5 กล่อง 5 กล่อง คือที่ผมให้ดูเนี่ย อย่างละ 5 กล่อง ให้เลือกก็ได้ คนที่ตอบถูกจะได้รถคันนี้นะ รถเดวิลหนึ่งคัน เดวิลหนึ่งคัน รถหุ้มเกราะอีกหนึ่งคันนะฮะ ปาร์ตี้ พาหนะหายนะอีกหนึ่งคัน แล้วก็นี่ มอไซค์นะครับ ไม่เอาอะเอาเลยดีกว่า เครื่องบินผมให้นี่นะ สามลำนะฮะ สามลำ ไอ้นี่จะให้ลำหนึ่ง โอเคครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมซับตะไคร้นะครับ แนะนำเพื่อนได้เลยครับ